Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับ ใน อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย Oppo นะฮะ นั่นก็คือ Oppo A ห้าเก้า ห้า จี นะครับ โดยมือถือรุ่นนี้ครับผมเตรียมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศอินเดียนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะผมได้มีข้อมูลหลุดสเปคอย่างเป็นทางการออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป เริ่มต้นดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องกันเลยนะฮะสำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM นะผม แล้วก็รองรับเครือข่าย ห้าจี นอกจากนี้นะผมตัวเครื่องนะผมยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ ความพิเศษของฝาหลังของ Oppo A ห้าเก้า นะครับผมจะออกแบบให้มีลักษณะเป็น glowing seal design นะฮะ ฝาหลังอ่ะจะเล่นแสงได้ด้วยนะครับ ก็จะมีความเงางามของฝาหลังด้วยนะฮะ มาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอของ Oppo A ห้าเก้า ห้า จี นะฮะ จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้ว เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ อัตรา refresh rate นะครับผมจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างทั่วไปนะผมจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ nit ส่วนความสว่างสูงสุดนะผมจะอยู่ที่ หกร้อย nit ความละเอียดหน้าจอนะครับผมระดับ เอช ดี plus ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า พี พี ไอ นะครับ ตัวเครื่องนะฮะรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะสำหรับชิปเซ็ตนะผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek Dimensity หกศูนย์สองศูนย์ นะครับ บนกระบวนการผลิตระดับ เจ็ด นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core นะฮะ ส่วน จี พี ยู นะผมจะเป็นของ Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี ทู นะครับ ตัวเครื่องสามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้นะฮะ ตัวหน่วยความจำภายในของตัวเครื่องนะผมมีให้เลือกสองขนาดด้วยกันนะครับ โดยรุ่นแรกนะผมจะเป็น RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ ส่วนอีกรุ่นนะผมจะเป็น RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ นอกจากนี้นะผมตัวเครื่องยังสามารถเพิ่ม RAM ได้ หก กิกะไบต์ นะครับผมผ่าน RAM Expansion นะฮะ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะ สำหรับกล้องหลังของ Oppo A ห้าเก้า ห้า จี นะผมติดตั้งกล้องหลังคู่มาแบบ Dual Camera โดยความละเอียดของเลนส์หลักนะผมจะอยู่ที่ สิบสาม เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดสอง รองรับระบบ พี ดี เอฟ ด้วยนะครับ ส่วนอีกเลนส์นะผมจะเป็นเลนส์ Depth นะฮะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดสี่ กล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ ส่วนกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดสอง กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เช่นเดียวกันนะฮะ ลำโพงมีมาให้หนึ่งตัวนะฮะ ส่วนความพิเศษของลำโพงเนี่ยสามารถเพิ่มความดังของเสียงนะครับผมได้แบบ Ultra Volume Mode นะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มความดังของเสียงได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเครื่องยังคงมีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะครับ สำหรับ Wi-Fi นะผมจะรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะ สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง สำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ โดยในสเปคบอกว่าชาร์จ สามสิบ นาทีนะฮะ จะได้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสีที่เปิดตัวนะฮะ มี สอง สีด้วยกันนะครับ ผมได้แก่ Silk Gold แล้วก็ Starry Black นะฮะ ส่วนตอนนี้นะฮะ ราคาวางจำหน่ายยังไม่เปิดเผยออกมานะครับ สำหรับแฟนของ Oppo A ห้าเก้า ห้า จี นะผมก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย